แค้นกว่านี้มีอีกไหม
อืม
เรื่องราวคือเคยเอารถมาซ่อมหม้อน้ำ หรือไม่ได้ปิดฝาหม้อน้ำเอารถไปใช้งานสัปดาห์หนึ่งแล้วความร้อนมันขึ้น มาซ่อมแต่ไม่มีเงินซ่อมหม้อน้ำไปซ่อมอย่างอื่นแล้วมันไม่หาย ไม่หายก็แค้นถึงขนาดมีคดีความกัน คราวนี้มันก็คงจะไม่รู้ยังไงเหมือนกันน่ะล่าสุดมาคือถือปืนบุกเข้ามาหาเจ้าของอู่ดีเจ้าของอู่เขาไม่อยู่คุณผู้ชมไปดูภาพหน่อย เอาจริงนะช่างอู่นี้ยอมรับในความใจสงบร่มเย็นของพี่มากเลยใส่ใจมีพรหมวิหารสี่อย่างแท้จริงแล้วมั้ง
ค่ะ
เป็นผมนะเห็นถือมาอย่างนี้ไม่เจอหลังผมนะ
เนี่ย
ผมไปตรงอื่นเลยนะผมไม่อยู่นะ เกิดมาไม่เจอโมโหไม่ยิงเหรอ อันนี้เขาไม่ได้ยิงนะคุณผู้ชมเขาถือปืนไปขู่เฉยๆนะแต่ดูดิทุกคนทำก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบไอ้มันถืออะไรอะอย่างเงี้ย กล้องวงจรปิดในอู่ซ่อมรถที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้ถือปืนเข้ามาถามหาเจ้าของอู่ แล้วก็เดินวนๆเวียนๆตามหากะว่าเขาบอกเจ้าของอู่ไม่อยู่ก็ไม่เชื่อ เข้าไปตามหาข้างในสิบนาทีกว่าไอ้พวกนี้ก็ยังซ่อมรถอยู่สงสัยรีบ เสร็จแล้วพอไม่เจอตัวคุณผู้ชมชายคนนี้ก็เดินจากไป เจ้าของอู่มาทีหลัง มาเอาภาพจากกล้องวงจรปิด เนี่ยใช้เป็นหลักฐาน ไปแจ้งความเหรอ
เขาถือ
บอกเปล่าเอามาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
เข้ามาในอู่
บอกตอนเกิดเหตุผมไม่อยู่ร้าน
แต่เผอิญ
ออกไปแจ้งความอ๋อเดี๋ยวมันเป็นคดีซ้ำซ้อน
แจ้งความ
ออกไปแจ้งความพอดี
เพราะเมื่อตอนประมาณ
เนื่องจากตอนตีสองก่อนหน้าเนี่ยที่จะมาที่ร้านเนี่ย
ตีสอง ของอีกวันหนึ่งอ่ะเขามา
เขามาดูลาดเลาแล้วหนึ่งรอบ
เราแล้ว
ปมเหตุเกิดจากเมื่อสองปีก่อนโอ้หลายปีแล้วนะ
เขาก็เลย แจ้งความ
ผู้ก่อเหตุลืมปิดฝาหม้อน้ำรถและเอาไปใช้งานหนึ่งสัปดาห์ความร้อนขึ้น
เพื่อนผม
ผมก็แนะนำบอกให้เปลี่ยนเครื่องแต่ตัวผู้ก่อเหตุไม่มีเงิน ตอนนั้นก็เลยเปลี่ยนแค่ปั๊มเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดความร้อนมันไม่หาย
เอ่อเป็นเพื่อนครับ
ผู้ก่อเหตุไม่ยอมทำไงรู้ไหมไปร้องสคบ แต่ถูกยกฟ้อง ก็ไปฟ้องศาลต่อ ศาลตัดสินให้ผมชำระส่วนเงินที่ซ่อมไป ห้าพัน คืนเขา
เมื่อน่าจะวันเสาร์
ก็คงคืนกันแล้วแต่ทางผู้ก่อเหตุไม่จบ แชทมาต่อว่าช่างที่อู่ซึ่งเป็นเพื่อนกับทางผู้ก่อเหตุ
ปั๊บมาถาม
จนมีลักษณะคือท้าทายกัน ผู้ก่อเหตุก็เลยถือปืนบุกเข้ามาที่อู่ตามที่เห็นในคลิปนะครับ
คือผมอยากให้ ให้ให้ความช่วยเหลือคือให้รีบดำเนินคดีครับเพราะมันเป็นมันอันตรายต่อสังคมและครอบครัวของผมตอนเนี้ยเพราะผมโดนคุกคาม ว่าจะแฟนผมลูกผม ครับครอบครัวผม เพราะตอนนี้เขาโพสต์เฟซบุ๊กตามคุกคามครับ ตอนเนี้ยผมและครอบครัวไม่ปลอดภัย ครับตอนนี้ทำงานแบบระแวงตลอด
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ